นี่ตอนนี้นาหนึ่งสระสอง
ค่ะ
เป็นลูกนี้เลย
ดูรูปเนี่ยแม่
แบบนี้เลย
เอาไหมรูปสานี้เลยสาจะอยู่มุมนี้
ตามทิศเลย
อันนี้ข้างล่างใช่ไหม
อันนี้ข้างล่างนู่น
นาอยู่ข้างล่าง
ตามทิศเลยตามทิศ
ตามที่ลาดเอียง
อ๋อ อันนี้อยู่ข้างบนใช่ไหมใช่ตามทิศบนเลยทางนู้นก็คือข้างล่างใช่ไหม
ครับ
โอเค
แล้วใส่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อันนี้ล่างอันนี้บน
อันไหนบน
อันนี้บน อันนี้ล่างส่วนสองอันนี้
เดินไปถึงเนี่ยเรียกล่างหรือบนแค่เดินออกไปถึงเนี่ย
บน
อันนี้บนอันนี้บนอันนี้ล่าง
สระอยู่มุมนู้นเหรออ๋อสระอยู่มุมนี้
จ้า
นี่หนึ่งลูกแล้วต้น
สระเฉียงกันอยู่เอาไหมตามนี้ไหมคะ
ตามนี้แหละ
แน่นะ
ที่สูงตรงนี้
ถูกไหม
แล้วโคกเอามาอยู่ตรงนี้
ใช่
เอามาทำโคก
ใช่
โคกจะอยู่ติดถนนตรงนี้ค่ะ
เออ
ติดทางบนนี้เนี่ย
ไม่มองนี้มองไม่เป็น
มองที่เลย
มองไม่เป็น
เรา
ยืนอยู่บนนี้ใช่ไหม
คุยทีละคนงงคุยทีละคนเรายืนอยู่บนนี้นะอยู่ข้างล่าง
นู่นเลยนะโอเคถูก
อยู่ฝั่งนี้
อยู่นี่
ลูกบนทางนี้หน่อย
ถูก
แล้วอันนี้ลูกนึงอยู่บนนี้
ใช่ใช่
แล้วตรงโคกแม่อยู่นี่
โอเคต้องอย่างนี้เพราะมองไม่ถูก
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย
ข้างอยู่ กินเข้าไปข้างๆนี่ ตรงนี้มันเป็นคันดินขึ้นสูง เพราะว่าเดี๋ยวคันดินปุ๊บมันก็จะสไลด์ไปเข้าที่เขามันจะมีปัญหาเดี๋ยวไปปิดร่องน้ำก็จะมีปัญหา
ไม่จริงๆนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนคือร่องน้ำเนี้ย เดี๋ยวปีหน้าเราจะถม คือแปลงเนี้ยจะดันดินลงนี่หมดเลย แล้วแปลงนี้เขาจะขุดร่องใหม่คือขุดฝั่งนี้
ขุดของเขาเอง
ใช่แล้วตรงกลางร่องอ่ะมันจะเป็นเขตเลยที่ผมจะใส่รถหนามตรงกลางท่อเลยนะซึ่งที่ตรงเนี้ยเราขุดแบ่งกันไว้คนละครึ่งอยู่ที่นะเราร่วมใช้น้ำร่วมกันอยู่
ยังไม่ได้ไงตรงนี้
และเขาจะขุดเลยอะโครงการนะ
ก็
ไปรอปีหน้า
ก็ไม่โครงการก็ขุดเลยแต่ว่าหมายถึงว่า ระยะล่นเนี้ยเราก็ล่นจากเขตนี้เลยได้ไหมครับ
ล่นจากกึ่งกลางไป
มาดูหน่อย
แต่งานดินน่ะ
เราก็ล่นจากเขตไปเลยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ตอนทำงานดิน
ใช้ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ของงานดินแล้วก็
มองวาดภาพตามที่ผมอธิบาย ไอ้ภาพเนี้ยเราเห็นว่าเป็นภาพร่องนาเป็นนาและเป็นร่องนาภายนอกใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไอ้ส่วนที่เหลือพวกนี้มันก็เป็นนาเช่นเดียวกัน ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เราสามารถปรับได้สิ่งที่เราเน้นจริงๆก็คือ บ่อน้ำเข้าใจตรงกันนะครับทีนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาพนี้ไม่จำเป็นต้องให้เป็นภาพนี้เพราะว่าไอ้พื้นที่ที่เหลือพวกนี้จะทำอะไรล่ะ
มันต้องมา
เกษตรกรเขาต้องทำเป็นนาอยู่แล้วแหละ
มันต้องมาปั้นโคกตรงนี้เอาดินเนี้ยมาถมให้เป็นโคกแต่นาเนี่ยต้องประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีคลองล้อมรอบ
มันสามารถขยับได้ใช่ไหม
ได้
ขยับได้ พื้นที่โอเคไอ้ตรงเนี้ยมันขุดสระได้ไอ้นี่ขุดสระได้นอกนั้นไม่มีปัญหาเลยปรับได้ของ
พวกนี้จะปรับเป็นอะไรก็ได้
ใช่ครับใช่ใช่ แต่มันก็เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละ
ครับ
อย่าลืมที่ผมว่าที่ไอ้พื้นที่ว่างๆที่มันไม่มีภาพเนี่ยมันพื้นที่ไม่ใช่น้อยนะ
มันเป็นนาอยู่แล้ว
น้อยมันก็เป็นนาอยู่แล้วก็ เกษตรกรสักพักนึงเขาก็
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนา